สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ CRRU News คุยข่าวเด่นกับผมบูมวิศรุตมุ่งคำพาครับ
และหนิงกีรัตยาวงศ์สารพีค่ะ
พบกันเช่นเคยนะครับ ทุกวันจันทร์พุธและวันศุกร์นะครับในช่วงของรายการ CRRU News คุยข่าวเด่นนะครับ ซึ่งวันนี้เราสองคนก็จะนำเรื่องราวข่าวสารความเคลื่อนไหวของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับ มาฝากคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ชมครับเช้านี้ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายของเรานะครับ ก็มีพิธีนะครับบำเพ็ญพระราชกุศลนะครับแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
ค่ะ กุศล ค่ะ
ซึ่งวันที่ สิบสาม ตุลาคมก็ถือว่าเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระองค์ท่านด้วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มพิธีกันแล้วนะครับ
ค่ะที่หอปรัชญารัชกาลที่เก้านะคะ
ครับผมซึ่งคุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปรับชมนะครับบรรยากาศของพิธีในวันนี้ได้นะครับ ที่แฟนเพจของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายของเราด้วยนะครับ และคุณผู้ชมนะครับที่กำลังรับชมในช่องทางนี้ CRRU on Air Live นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืม
ติดตามนะคะ หรือว่ารายงานค่ะ
อืม
ข่าวสารค่ะ รอบรั้วนะคะ ของจังหวัดเชียงรายเข้ามาได้
ครับ
นะคะ
อ่าหรือว่าจะมารายงานสภาพอากาศก็ได้นะครับตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับหลายๆพื้นที่ก็มีเริ่มมีหมอก
ค่ะ ค่ะ
เริ่มมีเหมยอากาศเย็นสบายๆแล้วนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
วันเสาร์ที่ผ่านมาต้องบอกว่ามีหลายๆท่านนะครับ ไปเที่ยวบนยอดดอยกัน ไม่ว่าจะเป็นที่ดอยช้าง
ค่ะ
แม่สลองภูชีฟ้า
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็บรรยากาศเป็นใจไงคะพี่ปูนะคะอากาศสบายๆก็อยากมีแบบว่าแรงบันดาลใจในการที่จะพักผ่อนนะคะ
ครับ
เที่ยวนะคะ
อ่าแต่ว่าไงก็แล้วแต่นะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงต้องดูแลรักษาสุขภาพคุณผู้ชมครับ ดื่มน้ำเยอะๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อย่าเพิ่งเครียดด้วยนะครับ เอาล่ะคุณผู้ชมครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวเด่นข่าวแรกของเราวันนี้นะครับ ก็เป็นข่าวของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับ ขับเคลื่อนโครงการสร้างวิศวกรสังคม ผลิตแกนนำสู่การพัฒนาชุมชนและท้องถิ่นด้วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสอนชัยมุ่งไทยสงฆ์ครับ ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับ เปิดเผยว่าเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมานะครับ ได้เข้าร่วมรับฟังการนำเสนอการพัฒนาวิศวกรสังคมในมหาวิทยาลัยและโครงการพัฒนาชุมชนของผู้เข้าร่วมโครงการการอบรมวิศวกรสังคมนั่นเองนะครับ หรือว่า Social Engineer สำหรับนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาประเทศนะครับ งานนี้นะครับมีพลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณนะครับ องคมนตรีร่วมรับฟังการนำเสนอณมหาวิทยาลัยราชภัฏวลัยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์จังหวัดปทุมธานีด้วยนะครับ ซึ่งจากการเข้าร่วมรับฟังการนำเสนอดังกล่าวนะครับ ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับ ได้รับนโยบายและก็ได้เริ่มดำเนินการโดยได้จัดประชุม คณะกรรมการโครงการพร้อมแกนนำนักศึกษานะครับเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งก็ได้กำหนดแผนการดำเนินงานขับเคลื่อนการพัฒนาทักษะและส่งเสริมการปฏิบัติงานวิศวกรสังคมกันนะครับซึ่งคำว่าวิศวกรนะครับคือผู้ที่ประกอบอาชีพทางด้านวิศวกรรมนะครับมีหน้าที่ศึกษาวิเคราะห์คำนวณออกแบบตรวจสอบแก้ไขปัญหาและควบคุมการผลิตต่างๆนะครับส่วนสังคมก็คือการอยู่รวมกันของมนุษย์โดยมีลักษณะความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันหลายรูปแบบนะครับเช่นอาชีพอายุเพศศาสนาฐานะแล้วก็ที่อยู่อาศัยด้วยนะครับดังนั้นคุณผู้ชมครับคำว่าวิศวกรสังคมนะครับก็คือการสร้างให้นักศึกษาเรียนรู้และเข้าใจกระบวนการคิดวิเคราะห์เป็นระบบมีเหตุผลสามารถลงพื้นที่ในชุมชนเพื่อสร้างความเชื่อมโยงต่อชุมชนเพื่อตอบสนองความต้องการของบุคลากรในการพัฒนาประเทศนะครับโดยนักศึกษาที่เป็นวิศวกรสังคมจะต้องได้รับการบ่มเพาะให้มีคุณลักษณะสำคัญ สี่ ประการก็คือ หนึ่ง นะครับการเป็นนักคิดมีทักษะการคิดวิเคราะห์เชิงเหตุผลเห็นปัญหาเป็นสิ่งท้าทาย สอง นะครับคือนักสื่อสารมีทักษะในการสื่อสารองค์ความรู้เพื่อการแก้ปัญหานะครับเพื่อแก้ปัญหาในการสื่อสารด้วยนะครับ สาม ก็คือนักประสานงานนะฮะมีทักษะในการทำงานร่วมกับผู้อื่นปราศจากข้อขัดแย้งนะครับและ สี่ นักสร้างนวัตกรรมนะครับนักศึกษามีทักษะการสร้างนวัตกรรมเพื่อแก้ปัญหาสังคมด้วยนะครับ
ค่ะสำหรับแผนการดำเนินงานขับเคลื่อนโครงการนะคะเริ่มจากการสร้างแกนนำค่ะวิศวกรสังคมโดยจะถ่ายทอดความรู้การใช้เครื่องมือวิศวกรสังคมให้แก่ผู้นำนักศึกษาจำนวนหนึ่งร้อยคนค่ะจากนั้นให้นักศึกษาลงพื้นที่ทดลองใช้เครื่องมือวิศวกรสังคมซึ่งจะมีกิจกรรมค่ายอาสาพัฒนาท้องถิ่นมหาวิทยาลัยราชภัฏภาคเหนือและจัดงานสัมมนาพัฒนาทักษะวิศวกรสังคมเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกลุ่มราชภัฏภาคเหนือและลงพื้นที่ปฏิบัติงานในชุมชนในจังหวัดเชียงรายค่ะและขั้นตอนสุดท้ายของแผนคือการดำเนินการขยายผลช่วงเดือนพฤษภาคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะทั้งนี้โครงการจากโครงการดังกล่าวนะคะสามารถสร้างนวัตกรรมเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับชุมชนท้องถิ่นได้ค่ะซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนั้นมีเป้าหมายให้นักศึกษาเรียนรู้การเสริมหลักสูตรพัฒนากิจกรรมเช่นการเก็บข้อมูลสังเคราะห์กลุ่มเป้าหมายโดยลงพื้นที่เก็บข้อมูลจากชุมชนปรับวิธีการเรียนการสอนที่เน้นให้สอนในพื้นที่ชุมชนค่ะซึ่งหลักสูตรนำร่องขณะนี้ก็มีทั้งหมด สิบสอง รายวิชาค่ะทักษะทั้ง สี่ ประการหากนักศึกษามีภูมิรู้เหล่านี้นะคะก็เชื่อว่าจะเป็นแกนนำสังคมสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนได้ตามนโยบายของอวค่ะและหน่วยงานองค์กรต่างๆย่อมเห็นความต้องการของนักศึกษานะคะที่มีทักษะเหล่านี้เข้าไปทำงานได้อย่างแน่นอนค่ะ
ครับผมถือว่าเป็นการผลิตบัณฑิตนะครับใน รูปแบบนะครับของวิศวกรสังคมนะครับที่จะต้องนำไปขับเคลื่อนนะครับในการพัฒนาชุมชนนั้นให้มีความยั่งยืนต่อไปในอนาคตด้วยนะครับก็ถือเป็นโครงการดีๆนะครับจากที่กระทรวงอวนี่ก็ได้
ค่ะ
ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศเลยนะครับในการที่จะผลิตนะครับวิศวกรสังคมเพื่อนำไปพัฒนาชุมชนท้องถิ่นต่อไปกันด้วยนะครับ
ค่ะ
มาถึงอีกข่าวหนึ่งค่ะ ก็เป็นข่าวจากสำนักวิชาสังคมศาสตร์ค่ะ เมื่อวันที่ เก้า ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรสุทัศน์คล้ายสุวรรณค่ะ รองอธิการบดีค่ะ เป็นประธานเปิดงานแล้วก็เยี่ยมชมนิทรรศการทางวิชาการ ในงานสัมมนาทางวิชาการสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาครั้งที่ สิบสี่ ค่ะ เป็นในเรื่องของ ดินแดนพหุวัฒนธรรม การเปลี่ยนแปลงและก็และการจัดการทางวัฒนธรรมในสังคมดิจิทัลค่ะ ซึ่งเป็นการจัดกิจกรรมนะคะ ครั้งนี้โดยนักศึกษาชั้นปีที่ สี่ ค่ะ สาขาวิชาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยา สำนักวิชาสังคมศาสตร์ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรเลล่าตรีเอกานุกูล คณบดีสำนักวิชาสังคมศาสตร์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ จากสำนักวิชาสังคมศาสตร์ร่วมนะคะการเปิดสัมมนานะคะ ที่ห้องประชุมชั้น ชั้น สาม อาคารปฏิบัติการคหกรรมศาสตร์ที่ผ่านมาค่ะ
ครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะครับที่
จ้ะ
นักศึกษาของสำนักวิชาสังคมศาสตร์นะครับก็จะได้นะครับมีการเรียนรู้นะครับในเรื่องของดินแดนพหุวัฒนธรรมนะครับการเปลี่ยนแปลงแล้วก็การจัดการทางวัฒนธรรมในสังคมดิจิทัลด้วยนะครับปัจจุบันนี้ก็เรียกได้ว่า
ค่ะ ใช่
เทคโนโลยีต่างๆนะครับเข้ามีบทบาทไม่ใช่แค่เฉพาะในเมืองนะ
ค่ะ
ในชุมชนชนบทตอนนี้นะครับก็
แพร่หลายแล้วนะคะ
สี่จี ห้าจี ไปกันแล้ว
ใช่ค่ะ นะคะ
นะครับก็ถือว่าทำให้มีเขาเรียกว่าวัฒนธรรมที่มีความหลากหลายเป็นพหุวัฒนธรรมมากขึ้นด้วยนะครับผม อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับข่าวนี้เป็นข่าวของการอบรมนะฮะการวางแผนและพัฒนาการท่องเที่ยวนั่นเองนะครับซึ่งทางสำนักวิชาการท่องเที่ยวมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับก็มีการจัดอบรมการวางแผนและพัฒนาการท่องเที่ยวนะฮะนำโดยอาจารย์ปริพันธ์แก้วเนตรอาจารย์ประจำสำนักวิชาการท่องเที่ยวนะครับโดยได้รับเกียรตินะครับจากนางสาวคณิษฐาแจ่มน่านนักวิเคราะห์นโยบายและแผนปฏิบัติการท่องเที่ยวและจังหวัดท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงรายนะครับเป็นวิทยากรให้ความรู้แก่นักศึกษาสำนักวิชาการท่องเที่ยวณอาคารเรียนรวมหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับห้องหนึ่งศูนย์หนึ่งสามศูนย์นะครับซึ่งการอบรมครั้งนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งในรายวิชาการวางแผนและพัฒนาการท่องเที่ยวนะครับเพื่อให้นักศึกษาได้วิเคราะห์บทบาทและความสำคัญของการวางแผนและพัฒนาการท่องเที่ยวที่มีต่ออุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับทั้งในระดับชาติและก็ในระดับท้องถิ่นแล้วก็นานาชาติด้วยนะครับซึ่งก็รวมไปถึงกระบวนการและขั้นตอนในการดำเนินการวางแผนและพัฒนาท่องเที่ยวมีการจัดทำแผนพัฒนาท่องเที่ยวได้อีกด้วยนะครับซึ่งก็มีการอบรมในวันที่ห้าตุลาคมที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่าการท่องเที่ยวนะครับในประเทศไทยถือว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจนะครับที่จะช่วย
ค่ะ
กระตุ้นในเรื่องของเศรษฐกิจของประเทศไทยด้วยนะครับ จากการที่การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด
ค่ะ
สิบเก้า นะทำให้เรื่องของการท่องเที่ยวนะครับที่ผ่านมาก็ซบเซานะครับ
ได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะเลยอืม
เยอะมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นการปรับตัวนะครับให้น้องๆเนี่ยได้มีการคิดวิเคราะห์วางแผนว่า
ค่ะ
อนาคต จะต้องทำวางแผนอย่างไรเพื่อให้เรื่องราวของการท่องเที่ยวในบ้านเราเนี่ยมันก็เรียกว่ากระตุ้นเศรษฐกิจขึ้นมาให้มันดีครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะครับผม เอาละนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกสักครู่นะครับช่วงหน้ามีข่าวของอะไรบ้างครับพี่หนิง
ค่ะ ก็มีข่าวเรื่องของการผ่อนผันชำระค่าธรรมเนียมการศึกษานะคะ สำหรับภาคเรียนที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็มีเรื่องของกำหนดการลงทะเบียนนะคะ ของอ่าผู้ที่เรียนภาคปกตินะคะค่ะ
ครับ
วันจันทร์ถึงวันศุกร์และเสาร์อาทิตย์ แล้วก็เรื่องของหลัก กำหนดการนะคะ การขอผ่อนผันทหารด้วยนะคะแล้วก็กิจกรรมประชาสัมพันธ์นะคะ
ครับผม
สื่อหนังสั้นนะคะ
อ่า
เดี๋ยวยังไงก็อย่าพลาดนะคะเยอะเลยนะคะ
ครับผม
สำหรับช่วงที่สองนี้นะคะ
ครับผมเดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกสักครู่เดียวนะครับ ครับกลับมาอยู่กันต่อนะครับในช่วงของรายการ CRRU News คุยข่าวเด่นนะครับผมยังไงคุณผู้ชมที่กำลังรับชมในช่องทางนี้นะครับ CRRU on Air Live นะครับอย่าลืมเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามแฟนเพจกันด้วยนะครับเริ่มต้นข่าวเบรกที่สองนะฮะในช่วงนี้ก็เป็นกำหนดการของการผ่อนผันการชำระค่าธรรมเนียมการศึกษาหรือค่าเทอมนะครับในภาคเรียนที่หนึ่งประจำปีการศึกษา
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยนะครับซึ่งตามที่มหาวิทยาลัยนะครับได้มีการประกาศกำหนดช่วงเวลาการชำระค่าธรรมเนียมการศึกษาและการชำระเงินนะครับเพื่อรักษาสภาพการเป็นนักศึกษาของนักศึกษาภาคปกตินะครับเรียนจันทร์ถึงศุกร์และนักศึกษาปกตินะครับภาคเรียนเสาร์อาทิตย์นะครับในในภาคเรียนที่หนึ่งนี้นะครับผมโดยทางมหาลัยนะครับประกาศเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนและช่วยเหลือนักศึกษาที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับที่ประสบปัญหาการเงินนะครับให้สามารถผ่อนผันและก็ขยายเวลาได้นะครับโดยชำระค่าธรรมเนียมได้นะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้นะครับวันนี้วันที่สิบสอง
ค่ะ สิบสอง
นะ
ตุลาแล้วนะคะ
อ่าเหลือประมาณ สิบสอง สาม สี่ ประมาณ สี่ วันสี่ห้า
สี่วัน
วันนะครับผมก็ยังไงใครที่กำลังจะผ่อนผันนะครับต้องการผ่อนผันนะครับอย่าลืมกำหนดนะครับผ่อนผันค่าค่าเทอมนะครับจนถึงวันที่
ค่ะ
สิบหก ตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับหากน้องๆนะครับมีข้อสงสัยในเรื่องของการชำระค่าเทอมต่างๆนะครับหรือว่าเรื่องของการเงินนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ติดต่อได้นะครับที่กองคลังสำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายกันด้วยนะครับ
ค่ะ อีกข่าวหนึ่งนะคะก็เป็นการรับสมัครนักศึกษาค่ะ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ
ครับ
ซึ่งก็เปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้นะคะ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมค่ะ ในส่วนของอ่าคณะครุศาสตร์นะคะพี่ภูมิคะ
ใช่แล้ว
ตอนนี้ข่าวอัปเดตล่าสุดเป็นยังไงคะ
ก็จะมีการตอนนี้เราปิด
ของการ สอบเรียบร้อยแล้ว ปิดรับสมัครเรียบร้อยแล้วสำหรับคณะครุศาสตร์ค่ะ
ปิดอ่าปิดรับสมัครสอบ ครับผมโดยจะมีการประกาศนะครับรายชื่อผู้ที่มีสิทธิ์นะครับในการสอบรอบแรกก็คือสอบข้อเขียนนะครับในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนะฮะทางเว็บไซต์
ค่ะ
admission dot c r r u dot a c dot t h นะครับก็ฝากน้องๆนักศึกษานะครับที่สมัครเรียนนะครับในสาขาวิชาครุศาสตร์นะครับเอาโปรแกรมคณะวิชานะครับ
ค่ะ
คณะวิชาคณะครุศาสตร์อ่านะครับผมตอนนี้ปิดรับสมัครแล้วคณะสมัครครุศาสตร์แล้วนะครับผมวันที่
ค่ะ
สิบห้า ตุลาคมนี้นะครับตรวจสอบรายชื่อได้นะครับที่เว็บไซต์
ค่ะ
admission dot c r r u dot a c dot t h นะครับส่วนสาขาอื่นยังคง
รับสมัครอยู่นะคะ ไปจนถึงวันที่
อ่า
ยี่สิบห้า ตุลาคมค่ะ
ครับผมโดยเข้าไปที่เว็บไซต์ไหนครับพี่หนิง
เว็บไซต์นะคะ admission dot c r u dot a c dot t h นะคะ หรือว่าจะเข้าดูที่เพจของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย หรือนะคะเพจรับสมัครนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะ ซึ่งก็จะมีข้อมูลแต่ละคณะสำนักวิชานะคะ ที่เปิดรับสมัครนะคะ ก็สามารถเข้าดูรายละเอียดได้เลยนะคะ
ครับผมก็ยังไงน้องๆนะครับที่มีความฝัน
ค่ะ
อยากฝันเป็นอะไรล่ะนะฮะ
ค่ะ
ที่มหาลัยของเรานะครับมีคำตอบนะหลายๆคนก็ฝันอยากจะเป็น คนเรียกว่าเป็นเชฟ
เชฟ
อ่า
<laughs> ค่ะ
อยากเป็นนักบัญชี
ค่ะ หลากหลายอาชีพนะคะ
อ่าอยากจะเป็นวิศวกรด้านคอมพิวเตอร์นะครับผมหรือจะเป็นนักกฎหมายนะใครที่มีความฝันอยากเป็นอะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
C R R U Pathway to Success นะครับต่อยอดความฝันสู่ความสำเร็จของน้องๆได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับใครที่สนใจที่จะเรียนต่อในระดับในระดับปริญญาตรีนะครับของมหาวิทยาลัยของเรานะครับอย่าลืมเข้าไปสมัครออนไลน์นะครับที่เว็บไซต์
ค่ะ
admission dot c r r u dot a c dot t h นะครับหรือสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง แปด ด้วยนะครับ
ค่ะ มาถึงอีกข่าวหนึ่งนะคะ ก็เป็นข่าวแจ้งนะคะ ในเรื่องของกำหนดการลงทะเบียนนะคะ ของภาคเรียนที่สอง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้สำหรับภาคเรียนปกติค่ะสำหรับผู้ที่เรียนวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ
ครับ
ซึ่งก็จะเปิดภาคเรียนนะคะ ในวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ ซึ่งขั้นตอนการลงทะเบียนนะคะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เป็นการลงทะเบียนแบบออนไลน์นะคะ สามารถลงทะเบียนตามแผนการเรียนที่แนะนำได้เลยนะคะซึ่งก็มีระยะเวลานะคะกำหนดวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ จะเป็นการลงทะเบียนของนักศึกษาชั้นปีที่ สี่ และ ห้า และที่ตกค้างนะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมค่ะ เป็นของนักศึกษาปีที่ สาม นะคะ วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม เป็นของนักศึกษาชั้นปีที่ สอง วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะคะ เป็นของนักศึกษาชั้นปีที่ หนึ่ง ค่ะ และวันที่ สามสิบ ตุลาคมนะคะเป็นของนักศึกษาทุกชั้นปีค่ะ จากนั้นนะคะเข้าสู่ขั้นตอนที่ สอง ค่ะ เป็นการลงทะเบียนด้วยตนเองนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ นักศึกษาชั้นปีที่ สี่ ห้า และตกค้างค่ะ หนึ่ง พฤศจิกายนถึง เป็นของนักศึกษาชั้นปีที่สามนะคะวันที่สองพฤศจิกายนนักศึกษาชั้นปีที่สองวันที่สามพฤศจิกายนนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งและระหว่างวันที่สี่ถึงแปดพฤศจิกายนนั้นเป็นของนักศึกษาทุกชั้นปีนะคะแล้วก็ขอเปิดขั้นตอนที่สามค่ะเป็นขั้นขั้นตอนการขอเปิดวิชาเรียนใหม่ค่ะก็จะเปิดให้ลงทะเบียนนะคะระหว่างวันที่ สองถึงสิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามค่ะจากนั้นค่ะเข้าสู่ขั้นตอนที่สี่ค่ะเป็นการยื่นคำร้องค่ะก็จะมีคำร้องขอเพิ่มถอนรายวิชาคำร้องขอลงทะเบียนเรียนสมทบคำร้องขอลงทะเบียนเรียนเกินหน่วยกิตคำร้องขอลงทะเบียนเรียนกรณีตารางเรียนตารางสอบตรงกันนะคะก็จะเปิดระบบให้ลงทะเบียนระหว่างวันที่เก้าถึงยี่สิบพฤศจิกายนนะคะซึ่งน้องๆสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะหากมีข้อสงสัยติดต่อได้ที่สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายด้วยนะคะ
ครับผม อันนี้ก็เป็นสำหรับภาคปกติจันทร์ถึงศุกร์นะครับ
ค่ะ
ส่วนภาคเสาร์อาทิตย์กันบ้างนะครับ ผมก็จะมีการลงทะเบียนนะครับ ตามแผนการเรียนแนะนำนะครับ ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ แปด พฤศจิกายนนะครับ ลงทะเบียนด้วยตนเองนะครับ เป็นออนไลน์นะฮะ ในวันที่ เก้าถึงสิบสาม พฤศจิกายน ขอเปิดวิชาเรียนใหม่นะครับ ในวันที่ สองถึงสิบห้า พฤศจิกายนเช่นกันนะครับ แล้วก็ยื่นคำร้องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถอนรายวิชานะครับ เพิ่มถอนรายวิชา ลงทะเบียนเรียนสมทบนะครับ ลงทะเบียนเรียนเกินหน่วยกิต ลงทะเบียนกรณีตารางสอบตรงกันนะครับ ในวันที่ เก้าถึงยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้นะครับ ผมก็ยังไงใครที่มีข้อสงสัยก็อย่าลืมนะครับ อย่างที่พี่หนิงบอกเลย ติดต่อได้ที่นะครับ
ค่ะ
สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนนะครับ หรือเข้าไปที่แฟนเพจ Facebook ของสำนักส่งเสริมวิชาการได้นะครับ
ค่ะอีกข่าวหนึ่งค่ะก็ฝากถึงน้องๆนะคะเรื่องของการขอผ่อนผันทหารนะคะประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
ครับ
โดยกองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะก็ได้แจ้งเรื่องการดำเนินการผ่อนผันทหารประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะสำหรับนักศึกษาชายที่มีอายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ค่ะที่เกิดในพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ค่ะและมีอายุไม่เกิน ยี่สิบหก ปีบริบูรณ์นะคะที่กำลังศึกษาอยู่ในสถาบันอุดมศึกษาระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่าและไม่สูงกว่าปริญญาโทนะคะหรือเคยทำเรื่องมาก่อนแล้วแล้วก็ย้ายสถานศึกษาให้มาลงทะเบียนใหม่นะคะโดยกรอกข้อมูลในระบบค่ะขอผ่อนผันทหารค่ะ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code นะคะบนหน้าจอนี้ได้เลยนะคะจากนั้นค่ะก็จะมีขั้นตอนการปริ้นเอกสารคำร้องแล้วก็แนบหลักฐานตามที่ระบบแจ้งอย่างละหนึ่งฉบับนะคะพร้อมด้วยรับรองสำเนานะคะซึ่งก็มีกำหนดการยื่น คำร้องนะคะที่กองพัฒนานักศึกษานะคะตามรอบนะคะก็มีดังนี้นะคะรอบแรกค่ะวันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามค่ะรอบสุดท้ายนะคะวันที่สองถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห หกสิบสาม รอบเก็บตกค่ะ วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ นักศึกษาที่ไม่ยื่นคำร้องขอผ่อนผันทหารตามวันเวลาที่กำหนดนะคะ ถือว่าสละสิทธิ์นะคะ ฉะนั้นนะคะ รีบนะคะ ดำเนินการตามระยะเวลาตามที่กำหนดด้วยนะคะ
ครับผมอันนี้เป็นเรื่องสำคัญสำหรับน้องๆนักศึกษาชายทุกคนเลยนะครับผมใครที่ไม่ได้ยื่นตามกำหนดนะครับก็จะต้องไปผ่อนไปเกณฑ์ทหารตามที่กฎหมายกำหนดด้วยนะครับก็ต้องไปลุ้นกันนะว่าได้ใบดำหรือใบแดงนะครับนะแต่ว่าใครที่ยังไม่พร้อมนะครับต้องรีบเลยนะครับในการผ่อนผันทหารนะครับตามที่มหาลัยกำหนดด้วยนะครับมาถึงข่าวนี้นะครับเป็นข่าวที่น้องๆหลายๆคนสนใจแล้วก็ใครที่ต้องการคว้ารางวัลนะครับไม่ใช่แค่คว้ารางวัลนะต้องการประสบการณ์ต่างๆด้วยนะครับผมตอนนี้ทางกรมทรัพย์สินทางปัญญานะครับขอเชิญชวนเลยนะครับน้องๆนักศึกษาที่มีความสนใจนะครับส่งผลงานเข้าประกวดนะครับผลงานภาพยนตร์สั้นทรัพย์สินทางปัญญานะครับหรือว่า
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ดี ไอ พี Short Film Contest นะครับในหัวข้อทรัพย์สินทางปัญญาเพื่อโลกสีเขียว Innovate for a Green Future นะครับซึ่งซึ่งชิงเงินรางวัลนะครับและโล่รางวัลนะครับกว่า หกแสนหกหมื่น บาทครึ่งล้านกันเลยนะครับผม
โอ้โหนะคะใช่ค่ะ
ซึ่งผู้สมัครนะครับก็จะต้องสมัครเป็นทีมนะครับก็คือเอ่อไม่เกิน ทีมละไม่น้อยกว่า สิบ คน แต่ไม่เกิน สิบเอ็ด คนนะครับก็คือมีนักศึกษานะครับไม่น้อยกว่า เก้า คนไม่เกิน สิบ คน แล้วก็มีคณาจารย์ที่ปรึกษาอีกหนึ่งท่านนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทีมนะครับก็จะต้องเป็นนักศึกษาที่อยู่ในสถาบันเดียวกันด้วยนะครับผมโดยผู้ที่ผ่านเข้ารอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายนะครับก็จะได้รับเงินสนับสนุนเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายนะครับในการผลิตภาพยนตร์สั้นทีมละ สองหมื่น บาทพร้อมทั้งให้คำให้รับคำได้รับคำปรึกษาแล้วก็คำแนะนำจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้วยนะครับเพื่อที่ต่อยอดผลิตผลงานต่อไปนั่นเองนะครับใครที่สนใจมีไอเดียนะครับดีๆรวมกลุ่มกันเป็นทีมเลยนะครับผมแล้วก็ส่งผลงานได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่
ค่ะ
สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับผมหรือติดตามได้นะครับที่แฟนเพจ Facebook ดี ไอ พี Short Film ด้วยนะครับ
ค่ะ อีกนิดนึงนะคะเขาบอกว่าสำหรับทีมที่ผ่านเข้ารอบจำนวน สิบสอง ทีมสุดท้ายเนี่ยจะได้รับเงินสนับสนุนเป็นค่าใช้จ่ายในการผลิตภาพยนตร์ด้วย
ครับ อ่า
ทีมละ สองหมื่น บาทเลยทีเดียวนะคะพี่บูมนะคะ
ถูกต้องแล้วนะครับอันนี้ก็ ได้รับความประสบการณ์แล้วนะครับยังได้รับอะไรหลายๆอย่างนะน้องๆนักศึกษานะครับยังไงใครที่มีไอเดียนะครับก็อย่าลืมดูหัวข้อด้วยนะครับทรัพย์สินทางปัญญาเพื่อโลกสีเขียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าเราจะนำเสนออะไรที่มันเป็นทรัพย์สินทางปัญญาเพื่อที่จะทำให้ มีนวัตกรรมและไม่ทำลายสังคมไม่ทำลายธรรมชาติด้วยอ่าเข้าไปดูได้นะครับที่
ค่ะ
Facebook นะครับ ดี ไอ พี Short Film นั่นเองครับ
ค่ะ อีกข่าวหนึ่งค่ะ ก็เป็นของมูลนิธิกรุงศรีค่ะ ขอเชิญชวนนักศึกษาเข้าร่วมโครงการกรุงศรีอุดมศึกษานะคะ อาสาพัฒนา สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม ค่ะ
ครับ
โดยสามารถส่งโครงการด้านจิตอาสาเพื่อประกวดค่ะ ในหัวข้อรวมพลังจิตอาสาเปลี่ยนแปลงสังคมและพัฒนาวิถีชีวิตรูปแบบใหม่ New Normal อย่างยั่งยืนนะคะ ซึ่งก็เป็นการชิงทุนค่ะ ดำเนินโครงการจำนวน แปด ทุนด้วยกัน แปด โครงการนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครได้ตั้งแต่นะคะ วันที่ หนึ่ง กันยายนไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมค่ะ และขอรายละเอียดนะคะ ใบสมัครได้นะคะ ที่กองพัฒนานักศึกษา สำนักงานอธิการบดีค่ะ หรือติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่คุณอภิญญาวัฒน์ชุมมาเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง เก้า หก สอง ศูนย์ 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 ต่อ ห้าศูนย์เจ็ดหนึ่งสาม นะคะ หรือติดต่อเบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า สาม แปด ค่ะ
ครับผมก็เชิญชวนน้องๆนะครับเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับมาร่วมกันสร้างโครงการดีๆนะครับจิตอาสาในการที่จะพัฒนารูปแบบวิถีชีวิตใหม่นะครับให้ยั่งยืนต่อไปกันด้วยนะครับผมและข่าวส่งท้ายกันในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวของการประกวดนวัตกรรมนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับน้องๆอีกหนึ่งอีกหนึ่งข่าวนะครับใครที่แบบอยากจะมีไอเดียสร้างสรรค์แล้วก็อยากจะมาผลิตนวัตกรรมกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ด้วยสำนักงานวิจัยแห่งชาติค่ะ วช.ค่ะ จัดให้มีกิจกรรมโครงการประกวดสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมนะคะ Thailand New Gen นะคะ Inventor นะคะ Award สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะนะคะ เพื่อเป็นเวทีในการนำเสนอผลงานของนักวิจัยและนักประดิษฐ์ในระดับอุดมศึกษา อาชีวศึกษา และอุดมศึกษาค่ะ ให้ได้โอกาสในการแสดงแนวคิดและความสามารถในการสร้างสิ่งประดิษฐ์ค่ะ และนวัตกรรมที่มีคุณภาพนะคะ ให้สามารถนำมาใช้ในการขับเคลื่อนพัฒนาในทุกมิตินะคะ ของศักยภาพของประเทศด้วยนะคะ ก็ขอเชิญชวนนักศึกษานักเรียนนะคะ ระดับมัธยมศึกษา อาชีวศึกษา อุดมศึกษาที่มีความสนใจในงานประดิษฐ์คิดค้น เสนอผลงานประดิษฐ์ค่ะ เข้าร่วมโครงการดังกล่าวนะคะ ซึ่งสามารถที่จะดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น อาร์ ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ หรือเข้าดูรายละเอียดที่เพจเว็บไซต์ได้นะคะ เพจ Facebook ได้นะคะ
อืม
แล้วก็ ทีนี้เนี่ยก็มีข้อสรุปในการที่จะนำเสนอผลงานวิจัยนะคะ โดยมีข้อสรุปเรียบเรียง ซึ่งให้ทุกท่านที่ส่งข้อ ผลงานเข้าร่วมแข่งขันนี้นะคะ ทำการวิเคราะห์เรียบเรียงข้อมูลผลงานให้ชัดเจนนะคะ เข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนมีความน่าสนใจนะคะ โดยใช้อินโฟกราฟิกประกอบด้วยนะคะ นั่นก็คือ หนึ่งนะคะ โลโก้สำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.นะคะ และโลโก้วช. ห้าจี ค่ะ สอง โลโก้หน่วยงานของท่านเองนะคะ สาม ชื่อผลงานที่เป็นชื่อไทยแล้วก็ชื่อภาษาอังกฤษด้วยนะคะ สี่ รูปภาพผลงานประดิษฐ์ภาพสีที่ชัดเจนค่ะ และ ห้า เทคโนโลยีของผลงานประดิษฐ์ที่ได้พัฒนาขึ้นนะคะ หก ประโยชน์ของผลงานประดิษฐ์ค่ะ และ เจ็ด นะคะ ชื่อหน่วยงานเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้หรืออีเมลที่ติดต่อได้ ออกแบบความตามความสวยงามเลยตามความเหมาะสมเลยนะคะ แล้วก็เซฟไฟล์เป็นไฟล์ภาพนะคะ เจ พี จี หรือ พี เอ็น จี นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เปิดรับสมัครนะคะ ไปจนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้นะคะ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code นะคะ เข้าดูรายละเอียดเบื้องต้นก่อนได้ค่ะ
ครับผมเหลือแค่ สี่ วันนะครับ แต่ สี่ วันนี้นะครับ ใครที่กำลังจะเริ่มสมัครนะครับ ก็อย่าคิดว่าเหลือเวลาแค่ สี่ นาทีนะ สี่วันนะครับผม
ค่ะค่ะ
สี่ วันนี้อาจจะมีนวัตกรรมใหม่ๆนะครับ ที่น้องๆอาจจะคิดค้นมาได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนำเสนอแล้วก็ส่งผลงานได้นะครับ ส่วนใครที่กำลังเดินมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ สิบห้า ตุลาคมนี้นะครับ วันสุดท้ายในการส่งผลงานด้วยนะครับ ยังไงก็เอาใจช่วยนะครับ น้องๆนักศึกษาทุกคนที่กำลังเรียบรวบรวมผลงานนะ รวบรวมนวัตกรรมต่างๆนะครับ
ค่ะ
ที่จะนำเสนอแล้วก็มาประกวดกันในโครงการดีๆของ อ่า สำนักงานวิจัยแห่งชาติด้วยนะครับผม เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ สำหรับในช่วงหน้านะฮะกับรายการ CRRU ที่นี่มีคำตอบนะครับ วันนี้เราก็ได้รับเกียรตินะครับจากนายสุทธินัยสมรวยนะครับซึ่งเป็นนายกองค์การบริหารนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับ
ค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ แล้วก็น้องกันทพัฒน์วงชัยยานะครับ นายกองค์การบริหารนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับ ในปีล่าสุดนี้นะครับ จะมาพูดถึงเรื่องอะไรครับพี่หนิง
ค่ะ ก็จะมาเจาะลึกค่ะเรื่องของงานองค์การบริหารนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะ
ครับ อ่า
ช่วงหน้าก็อย่าพลาดนะคะ
ว่าจะมา
ใช่
พูดคุยกันว่า เอ่อ งานของ อ่า องค์การนักศึกษานะครับ มีอะไรกันบ้าง
ค่ะ ดำเนินงานเกี่ยวกับกิจกรรมด้านไหนบ้างนะคะ
นะ
แล้วก็ร่วมพัฒนาขับเคลื่อนกิจงานกิจการนักศึกษาของแต่ละคณะสำนักวิชากันยังไงบ้างค่ะ
ครับ ใช่แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้าจะได้เห็นเลยว่ากิจกรรมของมหาลัยนะครับ มีหลากหลายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมจิตอาสา งานกีฬานะ มีกีฬาแข่งขันด้วยนะครับ แล้วก็มีกิจกรรม เอ่อ มากมายที่เป็นสันทนาการให้กับน้องๆเนี่ยได้ทำร่วมกันระหว่างเรียนด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยมาเจาะลึกกันนะครับ กับงาน เอ่อ ขององค์การ เอ่อ องค์การบริหารนักศึกษาด้วยนะครับ แล้วก็ก่อนพักเที่ยงกันอย่าลืมนะครับ วันนี้กับรายการ Buddy Talk
เวกที่ทอล์กไปที่ชวนคุยค่ะนะคะ
ครับ
ก็พี่หนุ่ยพี่เอมนะคะ เช่นเคยค่ะ ก็มามอบเสียงหัวเราะพร้อมกับสาระวาไรตี้เรื่องราวดีๆนะคะ ก่อนทุกท่านที่จะไปทานมื้อเที่ยงกันนะคะ
ใช่แล้วนะครับ ยังไงก็ฝากคุณผู้ชมนะครับ ติดตามนะฮะในช่วงของ เอ่อ รายการนะครับ ใน CRRU On Air Live นะครับ ทุกช่วงรายการก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าวันนี้เรานะครับ
ค่ะ
ทุกช่วงก็ตั้งใจที่จะผลิตรายการให้กับคุณผู้ชมนะครับ ได้รับชมไม่ว่าจะเป็นทั้งสาระความรู้ แล้วก็ความบันเทิงกันด้วยนะครับ ผมยังไงเจอกับพวกเราได้ใหม่นะครับ ในช่วงของรายการ CRRU News คุยข่าวเด่นนะครับ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ในเวลากี่โมงครับพี่หนิง
เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะในช่วงของเรานะคะแต่ว่าทุกๆรายการนะคะช่วงเวลาตั้งแต่
ครับผม อ่า ครับ
แปดนาฬิกาเคารพธงชาติเลยนะคะไปจนถึงเที่ยงวันนะคะ
อ่า ครับผมยังไงก็เชิญชวนคุณผู้ชมติดตามทุกช่วงรายการนะครับ ผมสำหรับวันนี้ผมบูมวิศรุตมุ่งคำพาครับ
เนกิรัตยาวงศ์สารพีค่ะ
ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ